สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกท่าน ตอนนี้จอมเข้ามายังที่ดินบ้านสวนคลองสิบหนองเสือ ที่ดินจัดสรรสดได้ผ่อนได้อีกครั้งหนึ่งค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ที่ดินบ้านสวนคลองสิบของเรา ถึงแม้ว่าช่วงเสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมา เราจะปิดการขายไปหลายแปลงแล้ว แต่ว่าตอนนี้ก็ยังมีแปลงดีๆ แปลงงามๆที่ยังรอคุณลูกค้าเข้าจับจองเป็นเจ้าของอยู่นะคะ ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่หน้าแปลง A 1 A 2 เป็นโซน A ค่ะนะคะ แปลง A 1 A 2 นี้เป็นแปลงคู่ที่เรียกว่างามมากค่ะคุณลูกค้า ตอนนี้จอมยืนอยู่ที่หน้าแปลง A 1 A 2 เดี๋ยวจอมจะพาคุณลูกค้าเข้าไปดูด้านหลังแปลง A 1 A 2 แปลงคู่นี้กันนะคะ คุณลูกค้าไปดูกันค่ะ ค่ะคุณลูกค้าค่ะตอนนี้จอมมายืนอยู่ที่ด้านหลังแปลง A 1 A 2 อะนะคะ ในขณะที่จอมมายืนอยู่ด้านหลังแปลง A 1 A 2 เนี้ยค่ะ จะรู้สึกว่าตรงเนี้ยลมเย็นดีมากค่ะ เนื่องจากว่าด้านหน้าแปลงของ A 1 A 2 จะเป็นทิศใต้ ซึ่งทิศใต้นี่เราจะรับลมเย็นๆตลอดทั้งปีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านไหนที่ซื้อแปลง A 1 A 2 แล้วค่ะ การันตีได้เลยว่าอยู่ที่นี่ร่มเย็นเป็นสุขมากค่ะนะคะ เนื่องจากว่าจะมีลมเย็นๆจากทางทิศใต้พัดมาตลอดทั้งปีค่ะ คุณลูกค้าขานะคะ ตรงนี้จอมแนะนำเลยค่ะ คุณลูกค้าสามารถซื้อคู่กันนะคะชวนคนรัก ชวนเพื่อนบ้านที่รักใคร่นับถือกัน หรือว่าชวนญาติพี่น้องเข้ามาซื้อคู่กันเป็นแปลงคู่กันได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ A 1 A 2 นะคะ แล้วก็ด้านหลังตรงนี้ก็ยังถือว่าดีงามค่ะ ด้านหลังตรงนี้ค่ะ คุณลูกค้าค่ะที่เห็นเป็นพื้นที่โปร่งๆโล่งๆอะนะคะ ในอนาคตอันใกล้นี้ค่ะ เขาจะทำเป็นลักษณะเหมือนบ่อปลาเนาะเท่ากับว่าบ้านเราจะอยู่ใกล้สระน้ำริมน้ำชายน้ำก็ร่มเย็นเป็นสุขค่ะ คุณลูกค้าค่ะนะคะ คุณลูกค้าสามารถนัดหมายจอมเข้ามาดูแปลงที่ดินได้เลยนะคะ แปลง A 1 A 2 เป็นแปลงที่งามมากค่ะ ซื้อคู่กันได้เลยนะคะ แปลงนี้ราคาต่อแปลงอยู่ที่ เจ็ดแสนห้าหมื่น บาท คุณลูกค้าจะซื้อคู่กันหรือว่าชวนคนรักชวนญาติพี่น้องมาซื้อเป็นเพื่อนบ้านกันก็ยินดีเลยค่ะนะคะ แปลง A 1 A 2 บ้านสวนคลองสิบนะคะหน้าจอมบ้านสบายใจ ศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้า ขอบคุณมากค่ะ